สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับวันนี้ผมก๊อฟ catch5 ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการลบแอปที่มาพร้อม Windows 11 ออกได้ง่ายๆครับสำหรับใครที่ใช้งาน Windows 11 อยู่แล้วพบว่าแอปพลิเคชันที่ติดตั้งมาพร้อม Windows เนี่ยเราไม่ได้ใช้งาน อยากจะลบออกนะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับไม่ต้องการให้มันหนัก performance ในการทำงานด้วยนะครับเราสามารถลบออกได้ง่ายๆครับซึ่งขั้นตอนในการลบนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคนะครับวิธีการลบแอปที่มาพร้อมกับ Windows 11 นะครับที่เราไม่ใช้งานออกนะครับได้ง่ายๆนะครับก็เริ่มต้นนะครับให้เราคลิกลิงก์ด้านล่างครับมาที่โปรแกรมตัวนี้ครับ Revo Uninstaller นะครับฟรีนะครับเวอร์ชันฟรีนะย้ำว่าฟรีนะครับอันนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีๆนะครับเราสามารถติดตั้งแล้วก็ใช้งานตัวโปรแกรมนี้นะครับโดยเข้ามาที่หน้าเว็บนี้แล้วกดดาวน์โหลดครับ แล้วกดเซฟไว้ครับ จากนั้นดับเบิลคลิกครับ ขออนุญาตปิดหน้านี้เลยนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ install ติดตั้งไปเลยนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาครับ Revo Uninstaller นะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อนี้ครับ Windows App ครับ Windows App พอเข้ามาที่ Windows App นะครับเราจะเห็นเลยครับว่าแอปอะไรบ้างที่มีอยู่ในตัวของ Windows นะครับที่เราไม่ต้องการใช้งานเราก็สามารถลบออกได้ ยกตัวอย่างเช่น ข่าวสารเฮ้ยพี่ก๊อฟไม่ได้ใช้งานอ่ะพี่ก๊อฟไม่ได้สนใจข่าวสารนะครับก็คือพี่ก๊อฟก็คลิกขวาเลือก uninstall นะครับ จากนั้นให้กดสแกนครับ เราต้องการลบประวัติไหมถ้าเกิดต้องการลบให้เกลี้ยงเลยนะครับก็สามารถ select แล้วก็ delete ได้เลยครับประวัตินะครับ ออกไปเลยให้หมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับการลบนะครับก็คืออันนี้นะครับง่ายๆเลยอันไหนที่เราไม่ใช้งานนะครับเราสามารถเลือกดูได้ครับว่าแอปอันไหนเอ้ยเราไม่ได้ใช้งานนะครับแล้วก็ต้องการลบออกนะครับเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับไม่หนักเครื่องนะครับเราก็สามารถลบได้ง่ายๆครับนี่คือขั้นตอนในการลบแอปที่มาพร้อมกับ Windows 11 ออกได้ง่ายๆครับ
แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาแนะนำในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks ได้ครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไป หรือจะกดติดตามนะครับหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ